อ๋อมันอยู่ในเกมที่ชื่อว่าเหมือนคล้ายๆกับ PUBG เนี่ย แต่ว่า นี่ครับเป็นเกมที่ผมมาเล่น จะตายหรือเปล่า ผมจะตาย ผมจะตาย ผมจะตายหาที่ชุบก่อนได้ไหม ผมอยากจะชุบตัว ตายกูอะ ตาย GG เพื่อน นี่นะฮะ เซิร์ฟ VMP เดี๋ยวผมต้องค่อยๆย่องอะ ต้องแบบว่ามีการ มันควรจะมีที่ซุ่มอะ อันนี้คือซุ่มนะ เอ้า ไม่โดนแฮะ โอ้โห ยิงคนข้างหน้าก่อน เฮ้ย ใคร โอ้โห ตายไปแล้ว ต้องค่อยขนาด ปรับขนาด โอ้ย จะตาย เดี๋ยวต้องรอ โอ้ย เดี๋ยวทำไมไม่โดน เฮ้ย ไม่โดน เสียไปหลายนัด ต้องให้เราค่อยๆนั่งอยู่ เดี๋ยว เมื่อกี้มีคนมา เหมือนมีคนมา ไม่โดน เฮ้ย โอ้โห ต้องค่อยๆมาเกมนี้ เดี๋ยวก่อน มานี่สิ ค่อยๆ หลุดกระสุนมา โอ้ เดี๋ยวทำไมอะ เดี๋ยวขอเป็นแบบนี้ แล้ว ใช่ โดนเลเซอร์แน่ โดนเลเซอร์แน่ ตายว่ะ โดนเลเซอร์แน่ เดี๋ยว เก็บเลเซอร์มา นี่สิ เฮ้ย เดี๋ยว ออกมานี่ ออกไหม โอ้ ตายแล้ว ตอนนี้ต้อง ตายแล้ว โอ้ ปืนกล่องปืนสไนเปอร์ ออกมานี่สิ คราวนี้ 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 โอเค โอ้โห ใครใช้ ลูกซองมา ลูกซองมา เอาลูกซองทิ้งเลย ลูกซองมันเนี่ย มีแบบ AK หน่อยไหม ไม่มีกระสุนปืน AK เลย อ๋อ นี่ปืนกระสุนเลเซอร์ โอ้ ตกใจหมด ตกใจหมด เอาไป เหมือนมีคน เดี๋ยว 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 ใช้ปืน ไม่ได้ ไม่ได้ เอาไม่ยอม เดี๋ยวสปอนแป๊บนึง เดี๋ยว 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 เอาชุบ ไม่มีชุบ มันจะได้แบบว่า โอ้ ตามมาเลยเนี่ย ตาย เกทำให้ไม่มีสิทธิ์ เกไม่มีสิทธิ์ ชนะไปได้โดยการ โอ๊ย เดี๋ยวไม่โดน ไอ้นี่ ไอ้นั่น ไอ้นั่น ไอ้นี่ ไอ้นี่ มันยิงไม่โดนอะ ตายไปต่อหน้าคนอะ อ่าละ โอเค กี่ดาว สองดาวเหมือนเดิม เดี๋ยว จริงๆ ก็ไม่ได้มีแมปแค่นี้นะ เดี๋ยวผมเลื่อนไปสปอนแป๊บนึง ไม่ใช่อันนี้ ไม่ใช่อันนี้นะ เดี๋ยว นี่ครับ ผมได้มาตกตรงนี้ อ่ะ นี่ เดี๋ยวเริ่มเล่นตั้งแต่โซน 1 แล้วกัน ดาวหน่อย อยากได้ดาว นี่ครับ อันแรกจะเป็นอย่างนี้ ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่กลัวหรอก ต่อยหน่อย โอ้ แกไม่มีสิทธิ์อะ แกไม่มีสิทธิ์ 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 ใครว่าแก แกไม่มีสิทธิ์ชนะฉันได้นะ แกไม่มีสิทธิ์อะ ไม่มีสิทธิ์อะ เอาปืนมานี่ วิ่งก่อน วิ่งก่อน เอาปืนนี่มา น้ำมา เลือดจะหมด อ่ะ นี่ดีเลือดไปเรียบร้อย ทำไมไม่ตาย ทำไมปืนนี้ไม่ตาย ปืนเดิม เดี๋ยวกระสุนมาหน่อย เอ้า รับปืนสิ
ยก
เอากระสุนปืนสั้นมา มาหมดนะลงมาให้หมด มากวาดให้หมด ลงมาหมดเลย มากวาดให้หมดอ่ะ เดี๋ยวนะ ผมลอง เอย่าเบียดสิ มานี่นะ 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 มานี่นะ
ทำงานบ้างป่ะ
งั้นก็มีแค่นี้ก็ขอจบคลิปไปแล้วนะ